เอาละครับผู้ชมครับกลับมาชมต่อเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนเจริญศิลป์เจอกับเจริญราษฎร์ครับโอ้โหเรียกว่า
ทั้งสองทีมนะฮะก็ทำการโพเพ
คู่นี้น่าสนใจครับ
โรงเรียนเจริญศิลป์เพิ่มขึ้นในชุดโคราช
เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ใกล้กันมากถึงมากที่สุดนะครับ
โรงเรียนเจริญศิลป์ลงสู่สนามในชุดสีเหลือง
เรียกว่า อยู่ถนนเดียวกันนะครับ อยู่ถนนเดียวกันเลยนะครับ เจริญราษฎร์กับเจริญศิลป์นะครับ
จะบุกจากซ้ายไปขวา
เจริญศิลป์ก็อยู่ตรงข้ามแพร่คริสเตียนครับ
ส่วนโรงเรียนเจริญราษฎร์อยู่ในชุดสีม่วงแถบเหลืองบุกจากขวาไปซ้าย
เจริญราษฎร์ก็ อยู่ใกล้สี่แยกนะครับ
กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ
ถนนศศิบุตรนะครับ โอ้โหเรียกว่าใกล้กันนิดเดียวเลยนะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นครับ มีใครกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวหลังจาก
ขอเริ่มต้นที่เจริญศิลป์นะครับ
จบสิ้นการแข่งขันในคู่นี้เราก็จะมีการรายงานผลกัน
มีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับ เบอร์ 1 น้องเจซีครับ
นะครับให้ทราบ เพื่อเป็นการอัปเดตนะว่าทีมไหนโอ้โห
เบอร์ 2 ต้นน้ำครับ เอาดูจังหวะนี้ครับ ออกหลังนะครับ
ยังไม่ทันได้พาก
เบอร์ 3 ดีดี เบอร์ 4 พิกซ่าเบอร์ 5 น้องก้าวเบอร์
ยิงกันซะแล้ว
6 น้องสแตมเบอร์
ว่าทีมไหนมีลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ
7 น้ องฟอร์ดนะครับ เบอร์ 8 น้องเพชร เบอร์ 9 น้องเฟย เบอร์ 10 คอปเตอร์ เบอร์ 11 แท็กกี้ครับ มาแล้วแท็กกี้ เบอร์ 12 อาชีพ เบอร์ 13 ไอหมอกนะครับ น้องหมอกนะครับน้องหมอก
เวลาในขณะนี้นะฮะ
ส่วนเจริญราษฎร์นะครับ
อยู่ที่ 10 นาฬิกา 17 นาทีโดยประมาณ
มีผู้เล่นต่อไปนี้ครับเบอร์ 1 น้องเต็ง1 ครับ เบอร์ 3 น้องมัดเบอร์ 4 แท็กเกอร์ เบอร์ 5 ภูผา เบอร์ 6 โตโน่ เบอร์ 7 น้องโจ๊ก
อยู่กับเราทั้งวัน
เบอร์ 8 สตองเบอร์ 9 น้องทาวิน น้องทาวินนะครับ เบอร์ 10 น้องบีม 11 มาเฟีย 12 น้องเพื่อน 13 ตะวัน 14 ซาติน 18 น้องเอิร์ธนะครับ นี่คือผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมครับ ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ก็นี่ครับ อ้าวยังไงดีครับ
ยังลุ้นกันต่อนะครับ
จับบอลครับ โอ้คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
เจริญศิลป์โอ้โห
นี่คือ 2 ทีมที่ส่งรายชื่อกันเข้ามานะครับดูว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับทุ่มบอลนะครับทุ่มบอล ไม่ใช่ออกหลังนะครับไปออกข้างนะครับ
สำหรับทีมที่ทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการพักผ่อนนะครับเพื่อที่จะลงสู่สนามในนัดต่อไป
เอาไปต่อครับ
นักกีฬาต้องฟิตและต้องพร้อมจริงๆนะครับต้องนับถือน้ำอกน้ำใจและพละกำลังของนักฟุตบอลทั้ง
ออกครับ
8 ทีม นะฮะ การแข่งขันที่จะเสร็จสิ้น
ทุ่มบอลนะครับของ
ภายใน 1วันนะครับพละกำลัง
เจริญราษฎร์นะครับทุ่มผิด
ใจและกำลังใจที่ต้อง มีเป็นอย่างดีนะฮะ
ก็เจริญราษฎร์นี่เสื้อสีม่วงนะครับขวาไปซ้ายนะครับ
นั่นหมายความว่านักกีฬาทุกคนนั้นได้ผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
เจริญศิลป์เสื้อสีเหลืองนะครับซ้ายไปขวานะครับ
ตามคอนเซ นะครับก็คือเราจะ
ติดครับ ตีครับ
ดูแลเรื่องของ
ครูกุ๊กนะครับครูกุ๊กครับ
สุขภาพนะครับ แล้วห่างไกลยาเสพติดนั่นเอง
เรียกว่าเป็นโค้ชเลยนะครับ แล้ว
มาเชียร์กันต่อครับ
ก็บอกกับผมนะบอกว่าขอจองกีฬาสีหน่อยนะโอ้โหได้เลยครับจองกีฬาสีไว้เลยนะครับ
และจะทีมครับยังไม่ผ่านนะฮะ
ก็ติดตามได้ครับ School Sport Day ก็ทาง BEWZONE Channel นะครับก็จะมีโปรเจกต์กีฬาสีอย่างต่อเนื่องเลยครับทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ ไปต่อครับเตะเข้าไปครับ
ผมก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันคุณบอลจะมา
นี่เป็นคู่ที่4 แล้วนะครับ
ทางไหนก็ไม่รู้
คู่ที่4แล้วครับ แน่นอนครับเกมสั้นครึ่งละ10แบบนี้ครับโอ้เรียกว่า ลุยกันเลยครับไม่ต้องรอครับลุยกันเลย
โอ้โห
เอายังไงดีครับ
ทำบอลกันอยู่นะครับ
หาบอลเกี่ยวบอลยังไงไปต่อปั๊มบอลกันทีหนึ่ง
มีหลายคู่ที่ผลการแข่งขันสูสีไม่แพ้
ไปแล้ว
สีแบบนี้
ไปแล้วดีๆดีๆส่งมาและก็ล้อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เสียดายครับเจาะบอลไปนิดหนึ่งนะครับ
โอ้ยเสียดายครับเอ้าเจ็บเข่าหรือเปล่า
ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับ แพทย์สนามครับแพทย์สนาม
เหมือนอาการรู้สึกเสียดายแล้วแบบ
แพทย์สนามไหวไหม
เหมือน กุมเข่าอะครับคือน่าจะเจ็บเข่าแล้วครับดูแล้ว
เรามีจุดปฐมพยาบาลอยู่ด้วยนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับ
โอ้ยไหวไหมครับไหวไหม
บริเวณด้านขวามือของอาคารพิมานวงกตนะครับ
ไหวครับ
ถ้าท่านกระหายอยากจะได้เครื่องดื่ม
คือน่าจะอาการเสียดายแล้วเมื่อกี้เกือบได้นะครับ
เชิญที่ร้านชิบะนะครับ
คือเหมือนอาการเสียดายนะครับ
ผมเห็นอะไรผมพูดอันนั้นนะครับ
แล้วก็เจ็บเข่าด้วย
และ
ไปต่อครับ
มีบริการขายของขนมขบเคี้ยวนะครับโดยเฮลท์เซ็นเตอร์โรงเรียนอนุบาลแพร่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าจะให้การสนับสนุนโฆษกก็ ขอบคุณครับ
ทุ่มบอลมา
พูดไว้ก่อน
ลุยต่อเกี่ยวบอลถามอย่างไร
ต่อไป บาดเจ็บไม่มากนะครับ
เอา
พละกำลังยังเหลืออยู่
ยังไงดีครับตอนนี้ นี่ครับเจ้งไปรับบอลครับ
เจริญราษฎร์ได้จังหวะยิงโดยหมายเลข 7 นอกกรอบประตู
หวดขึ้นมาเอาไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับส่งบอลกันไปมา
มาเลี้ยงรับบอลบอลหมายเลข8ถ่ายไปหมายเลข 7 ยังไม่ผ่าน
หวดเข้าไปครับตอนนี้ นี่ครับวันนี้ก็ เรามาอยู่ด้วยกันนะครับ PKP Sport Football นะครับ
หมายเลข7
หลังจากเดือนที่แล้วนี่ก็โอ้โห
หมุน ครับโอ้โห
3รายการติดเลยนะครับ BEWZONE PKP ครับ
มันออกซ้ายไปหน่อยนะครับ
ประเดิมเดือนสิงหาคมครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่อนุบาลแพร่นะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีรับบอลเด็กครับเจอกันอีกทีก็นู่นเลยครับสนามหนึ่งอบจนะครับ หวดเข้าไปออกนะครับ มีถามว่าเมทางแพ้หรอก็แพ้นะครับ แพ้โรงเรียนบ้านนาคูนครับ 0-1 นะครับ
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะไม่รู้ใครมาทางนี้
แล้วก็คู่เมื่อสักครู่นี้ก็แม่หลายก็ ชนะมารดา 1-0 ครับโอ้โห
ระวังตกนะครับ
คาดเดาไม่ได้ครับว่า
เนื่องจาก อาจจะมีฝนตกมาในวันสองวันก่อนนะครับ
สุดท้ายแล้วทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปนะเพราะว่าโอ้โห
ตกและอุบัติเหตุนั้นอาจจะซ่อนตัวอยู่แถวนั้น
แน่นอนครับ พอบอล7 คนแบบนี้ครับบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุ่มผิดครับ
ผมก็ว่า สนามของเรานะ ได้มีมาตรการนะครับในการ
อ้าวโอ้ถึงกับงงเลยนะอ้าว
ดูแลความปลอดภัยของนักฟุตบอลนะครับ
ทุ่มให้ถูกต้องด้วยนะครับบอลเด็กจะเป็นบ่อยนะ
โดยจะสังเกตเห็น
วิธีการทุ่มบอลมันผิดนะครับ
ผืน สีขาว
ห้ามยกเท้า
เราได้ทำการ
ทุ่มให้สุดแขนนะครับ
ปิดในส่วนของสนาม นะครับ เพื่อไม่ให้นักกีฬานั้นได้รับอันตราย
อ้าวยังไงดีเคลียร์ทิ้งครับ ทุ่มบอลมา ทุ่มผิดอีกแล้วโอ้โห ทุ่มผิดบ่อยนะครับ ต้องระมัดระวังเลยครับว่าทุ่มผิดนี่กลายว่าอีกฝั่งที่ทุ่มบอลนะครับ ทุ่มผิดครับทุ่มผิด
ตอนนี้นักฟุตบอลหลายคนที่มีปัญหาเรื่องของการทุ่มบอลนะครับ
เอาละครับกำลังจะผ่าน6 นาทีแรกครับ
นั่นหมายความว่าถ้าทุ่มถูกต้องนะฮะต้องสองมือ
ยัง 0-0อยู่ครับตอนนี้ มงเข้าไปครับ
อยู่เหนือศีรษะนะครับ
ออกครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของกฎกติกาการทุ่มบอลด้วย
เอาละครับทุ่มบอลดีๆนะทุ่มจากข้ามศีรษะแล้วก็อย่ายกเท้านะครับ
นี่ครับ กำลังทุ่มไปนี่
ไปต่อครับ เตะขึ้นมาครับ
ยังไม่มีอะไร
ทำอย่างไร
ผ่านหน้าประตู
นี่ครับไปต่อครับ
เจริญศิลป์ยังปิดประตูได้มาที่หมายเลข 10 หมายเลข10 ประตูได้
จับบอลได้ เคลียร์ทิ้ง
นะครับ
ที่เราจะให้กำลังใจกันเข้ามาได้ครับเจริญศิลป์หรือเจริญราษฎร์นะครับ สองโรงเรียนนี้อยู่ใกล้กันเลยฟอร์ดครับ คอปเตอร์เปิดไปมีเฉียดไปหน่อยนะครับสำหรับดีๆ
บอลเฉียดเสาประตูออกไป ยัง0-0นะครับ กองเชียร์ส่งเสียงเชียร์ดังได้
ย้ำอีกทีว่าถ้าเกิดกรณีงูกินหางนี่จะนับประตูได้เสียนะครับรายการนี้นะครับเพราะนั้นยิงประตูเยอะก็ได้เปรียบแล้วครับ
เพื่อเจริญศิลป์และบรรยากาศ
ไปต่อครับไปต่อ นี่ครับคืนหลังไปครับ ไปครับดีๆ จับบอล
ฮัลโหล
จับบอลลุยต่อครับแล้วก็ลองยิงติดเซฟครับ นี่ครับน้องเต็งหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูนะครับ อ๋อเรียกว่าที่ผ่านมานะครับเราดูแต่บอลมัธยมนะครับวันนี้เป็นบอลประถมนะฮะ
ผู้ปกครองมาให้กำลังใจลูก
นี่ครับวันนี้ก็เรียกว่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับบอลระดับประถมบอลเด็กๆแบบนี้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่มา
แน่นอนครับตอนนี้เราก็เรียกกันแล้วครับมิตรบอลเด็กนะครับ
แล้วก็มาให้กำลังใจบุตรหลานของท่านในทุกๆโรงเรียนที่ร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
แฟนคลับ FC ครับมิตรบอลเด็กก็ชอบกันเป็นอย่างดีครับ แบบที่แบบว่าเชียร์ให้กำลังใจแม้กระทั่งดูอยู่ที่ทำงานนี่เผลอกรี๊ดเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นการแข่งขันก้าวแรกครั้งแรกนะครับที่เราได้จัดขึ้น
จนสงสัยว่าเอ๊ะกรี๊ดอะไรกันเชียร์ฟุตบอลครับโอ้โห
เราก็จะมีแผน การนะครับในการที่จะ จัดแข่งขันในครั้งต่อๆไปนะครับ
นี่ครับ ปกตินี่ถ้าบอลเด็กแข่งเสาร์อาทิตย์แน่นอนกองเชียร์ผู้ปกครองจะเชียร์กันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้วันปกตินะครับก็คงอาจจะดูอยู่ที่ทำงานนะฮะ ขออภัยครับ
สัญญาณขาดหาย
เอาละครับไปต่อครับ
ส่งสัญญาณไปทางมือ
ออก โอ้ยเจ็บหรือเปล่าโอ้ไหวไหมครับ
อ้าว มีอาการบาดเจ็บนะครับอ้าวแพทย์สนาม
โอ้ยช่วยดูด้วยครับช่วยดูด้วยครับ
ให้ต่อด้านนี้หน่อยทำหน้าที่ให้ดี
เข่าครับดูแล้วน่าจะอาการเข่าครับ บาดเจ็บครับบาดเจ็บ
พักยกนะครับ เกมหยุดไปชั่วขณะนะครับ
ฝ่าจริงนอกสนามก็สามารถดำเนินการต่อได้นะครับ
ดูแล อาการนักกีฬากัน
เพราะว่าอยู่นอกสนามนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวครับ
นิดนึงนะครับ
เอาน้องต้นน้ำลงมานะครับก็การแข่งขันดำเนินต่อไปได้นะครับเพราะว่า
เรามีทีม
บาดเจ็บนอกสนามนะครับ
งานปฐมพยาบาลอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
พักก่อนครับพักก่อน
พักผ่อนก่อนครับพักผ่อนก่อนนะครับ ขอขอบคุณ ทุกโรงเรียนนะครับที่
เอาไปต่อครับติดนะครับ
ส่งนักกีฬาเข้ามาเป็น ทีมแข่งขันเลยนะครับ ใช่ครับผู้จัดก็ชื่นใจครับนะครับชื่นใจครับจัดต่อเลย
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมาโมงไปครับโมงทิ้งไป
อยากจะจัดต่อสัก2 วัน ยาวๆเลยถือว่าเป็นซีซั่น ไม่แน่นะไม่แน่
จับบอลได้ครับ
อนาคตไม่แน่ครับเนี่ย อนาคต
นี่ครับหวดไปติดนะครับ
ปีหน้ามีกันได้นะครับผมเตรียมทีมกันไว้ด้วยนะครับผม
เอาลุยต่อครับ
ก็เบื้องหลังของแต่ละทีมผมเชื่อว่าน้องๆนักเรียนนะครับก็จะใช้เวลาว่างนะฮะช่วงหลังเลิกเรียนหรือเสาร์อาทิตย์นะครับในการฝึกซ้อมของแต่ละทีมใช่ครับผม
อยู่กันแถวกลางสนาม เอาละครับทำอย่างไร
คุณครูก็ฝึกซ้อมกันอย่างดีนะครับก่อนไป
เอาไปได้หรือเปล่า
ร่วมในสนามแค่นี้ก็
ยังไปไม่ได้ครับนี่ครับตามไปกดดันเลยครับสำหรับเจริญราษฎร์ครับ
ใช้ซ้อมอยู่เลย เที่ยงก็ซ้อมเย็นก็ซ้อม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะฮะแล้วก็โรงเรียนนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องๆนะฮะ
โอ้โหตอนนี้ เอาไปแล้วดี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 โอ้โห
ให้มีใจรักในเรื่องของฟุตบอลนะฮะ
รับบอลครับช้าไปนิดหนึ่ง หมดเวลา
หมดเวลา
เป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้นะครับเจริญศรีกับเจริญราษฎร์เสมอกันอยู่0-0ครับกลับมาชมกันต่อนะครับ
ครึ่งแรก 0-0 โรงเรียนเจริญราษฎร์นะครับชุดสีม่วงตัดเหลืองมาจากซ้ายไปขวา
ก็ ตอนนี้นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ 0-0อยู่นะครับ
0-0
ลุยต่อครับ
เจริญราษฎร์มอง ผ่านไปถึงผู้รักษาประตูโยนเล่นเร็วเจริญศิลป์
เรียกว่านี่เป็นคู่ที่ 4 ของรายการนะครับ
ยังไม่ได้นะครับ ถูกสกัดออก
เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเข้าสู่การแข่งขันในนัดที่2ของรอบแรกนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันนี้จุดถ่ายทอดสดของเราอยู่ที่ชั้น2นะฮะเดินขึ้นลงนะฮะ
โอ้
วันนี้เชื่อว่า วันนี้อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายแล้วครับวันนี้
ไม่มีอะไร
<laughs> ผู้บรรยายของเรานะฮะ อาจจะมีหอบนิดนึงนะฮะช่วงนี้
ยังเดินเกมกันต่อ
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตอนนี้ครับ
ไม่รู้ว่าจังหวะ ได้เปรียบจะเป็นของทีมไหน เจริญราษฎร์ทุ่ม
ไปต่อครับทุ่มบอลมาครับโอ้ขอบคุณมากครับ
โมงเช็คเล็กน้อยหมายเลข9รอบอล
ลุยต่อครับ
เอาหมายเลข9ยังได้โอ้โห อีกนิดเดียวครับเจริญศิลป์เตะข้ามฟากไป
นี่ครับหวดเข้าไปครับ
อาจจะทำลายเกมบุกนะครับของเจริญราษฎร์ เจริญราษฎร์บุกต่อเนื่อง
นี่ครับไปต่อครับ
พลิกแล้วเสียบยิง
เจริญราษฎร์ยิงโอ้โห ข้ามคานออกไปครับ
ลูกโดนข้ามคาน ผู้รักษาประตูตั้งบอลแล้ว มองเพื่อน
ไปต่อครับนี่ครับเตะขึ้นมาครับ
บอลอยู่ที่กลางสนามแล้วหมายเลข
ตอนนี้เรียกว่าต้องดูว่าทีมไหนจะนำไปก่อนไปแล้วครับยิงตีบล็อกครับ
โอ้ ยหมายเลข10ยังสกัดบอลไว้ได้เป็นลูกเตะมุม
แล้วก็สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูเทศบาลวัดเหมืองแดงครับเจอกับบ้านแม่ลายนะครับเอาแม่ลายก็รีบพักเลยนะครับ
ดูครับจะเล่นสั้นหรือเล่นยาว
เดี๋ยวต้องแข่งต่อจากคู่นี้นะครับ
หมายเลข6ขอบอล ไปแบบ
ติดครับ
พุ่งๆเลย
เคลียร์ออกไป จับบอล
เจริญราษฎร์เลี้ยงหลบไปหนึ่ง ที่เข้าไปโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วยังไงไปต่อไปต่อครับไปต่อเสียบบอลไปครับ
หมายเลข 9 เกือบข้ามคานดูครับ ยังเอาสกัดใช้บอลไปได้
อย่าวิธีว่าวันนี้เราอยู่กันทั้งวันนะครับที่
เจริญราษฎร์ขึ้นเกมเร็วนะฮะแต่ยังไม่ผ่านกองหลังของเจริญศิลป์
โรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับ ก็ เราอยู่กันที่นี่นะครับอยู่กันทั้งวันเลยนะครับจนถึงตอนเย็นเรียกว่าเลิกเรียนเลยนะครับวันนี้ครับ
ถือว่า ปิดช่องได้ดีนะครับ
ในขณะที่วันนี้ก็น้องๆเขาแวะมาแวะเบื่อเร็ว แวะกันมาทักทายกันเรื่อยๆเลยนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับเพราะว่าด้านหลังผู้บรรยายของเรานี่ก็
หมายเลข 9เจอประกบ 2-1 นะฮะ
เป็นนักเรียนชั้นป .1 ป .2 ป .3 นะฮะ แถวนี้แหละครับก็เรียกว่าโอ้โหนี่สนุกสนานกันเลย
เวลาของเรา 5 นาที
แล้วก็โรงเรียนอนุบาลแพร่ดีจะอยู่ใกล้กับสนามบินเมืองแพร่นะครับ
ในแต่ละครึ่งนะครับ อย่างที่บอก
สนามบินเมืองแพร่ก็
ทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำ
เรียกว่าเยื้องๆนะครับเยื้องๆครับอยู่ตรงข้ามนะครับ
โยนไปที่กลางประตู
ก็จะอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านชายคลองนะครับ
เจริญศิลป์ไปยาวๆได้ไหม
เอาละครับไปครับ
โอ
อ้อกนะครับออก
บอลมันออกไปก่อน ก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับ
ลุยต่อครับ
ถึงความได้เปรียบเสียเปรียบกัน มาแล้วจังหวะนี้เจริญศิลป์ยิงซ้ายไม่ผ่านผู้รักษาประตูยืนตำแหน่งได้ดี
ยิงครับเบาไปโอ้โหเบาไปครับ
คว้างบอลออกมาโอ้โห
อุ้ย โอ้ยหวาดเสียวครับเอา
เกมอ่านเกมได้ดีครับ
ไม่จำเป็นอย่าเข้าหนักนะครับไม่จำเป็นอย่าเข้าหนักนะครับ
สกัดเอาไว้ได้
อันตรายนะครับระวังครับระวังครับ ตอนนี้เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นี่แดดก็น่าจะไล่ลงไปทางผู้บรรยายแล้วนะครับ
เกมก็ยังดำเนินกันอย่างต่อเนื่องต้องระวังถ้าผู้บนเวทีนะครับต้องทำตามกติกาและท่าที่ถูกต้อง
เอาละครับไปต่อครับ
เบียดเอาบอลกันเล็กน้อยอ้าวเสียจังหวะ
นี่ครับ เกี่ยวบอลไปออกครับ
เจริญ
ทุ่มอ้าวทุ่มผิดนะครับ
แล้ว จะไม่มีการก้าวนะครับ
ไปยกเท้านะครับ
เราต้อง ขาชิด
ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอลเด็กจะเป็นบ่อยนะบางทีเผลอยกเท้าครับบางทีไม่ได้ทุ่มจาก
ขาชิดและ มือทั้งสองข้างอยู่เหนือศีรษะนะครับ
ทุ่มอ้อมจากหัวนะครับ นี่ครับต้องแบบนี้ครับถูกต้องครับ คู่นี้ก็จะแบบว่าทุ่มผิดกันบ่อยนะครับ
กินแดนไปเรื่อยๆครับสำหรับเจริญราษฎร์ทุ่มเร็วโอ้โหอยู่ตรงนั้น3คน
ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ออก เดี๋ยววันนี้ครับนี่เป็น
ทุ่มไม่เป็นอันตรายไปเรื่อยๆครับหมายเลข 5 มองเพื่อน
นัดแรกนะครับเดี๋ยวคู่เราไปเป็นนัดที่ 2 แล้วนะครับ ทุ่มผิดครับ
ต้องข้ามศีรษะนะครับ
ต้องข้ามศีรษะนะครับต้องข้ามศีรษะนะครับ
การต้องข้ามศีรษะ
นี่ครับต้องข้ามจะศีรษะนะครับ
เจริญศิลป์ บอลยังออกไม่เป็นไป
ไปต่อครับติดนะครับ
ยังไงครับรอบอลตก
โมงครับเอา
เจ็บไป 2-1 ครับ
ยังไงเจอลุม2คนครับไปได้ครับ
ไปแล้ว12
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
กองกลางตรงนี้อ่านเกมได้ดี
หวดกันเข้าไป โอ้วันนี้ก็บรรยากาศดีเลยครับ
หมายเลข 9 พลิกบอลไม่ผ่าน
อนุบาลแพร่นี่ผมเห็นวิวต่างๆนี่โอ้โห
หมายเลข 2 หมุนขึ้นไปหมายเลข 10 พลิกซ้ายมาขวามาพลิกขวาไปซ้ายเอา
นี่ครับไปแล้วครับ
10ยก
ลุยต่อครับลุยต่อครับ
เพื่อจะจี้เข้าไป 3-1 4-1ไม่ไหวครับไม่ไหว
หวดเข้าไปครับโอ้โห
บอลไปถึงผู้รักษาประตูของเจริญศิลป์ออกมาเล่นเองเลย
คือถ้าไปฝั่งหนึ่งนี่ก็ไป กาดน้ำทองนะแต่ถ้าเกิดว่าไปอีกฝั่งหนึ่งนี่คือ
มอง ล ม
โอ้โหเรียกว่าเราเห็น
โอ้โหบอลพุ่ง ไม่ขึ้นนะครับ
บรรยากาศนะครับ นี่ครับ
ยิงไกล
ยิงไปเลยครับรับบอลไปได้นะครับ เกิดถ้าไปฝั่งหนึ่งนี่คือเข้าเมืองเลยนะครับเข้าเมืองเลยครับ
มงเช็คไป
ออกนะครับ
ผ่านนะครับ
นี่ครับตอนนี้BEWZONE X PKP ก็เรียกว่าปีนี้หลายรายการเลยนะการร่วมมือกันครับระหว่าง BEWZONE Channel แล้วก็ PKP Sport นะครับ
ลุ้นกัน ได้อย่างต่อ เนื่อง เบอร์ 14ลงสนามครับของเจริญราษฎร์
ซึ่งถือว่าเป็นผู้สนับสนุนครับในการถ่ายทอดสดของ BEWZONE มาโดยตลอดนะครับและแน่นอนครับ
เล่นกันสั้นๆเจริญศิลป์
ทำให้ครั้งนี้นี่โอ้โห
หมายเลข 7
เราได้ดูบอลเด็กกันโอ้โห
ไม่เข้า ไม่ตรงกรอบนะครับ
นี่ครับ เราจะได้เห็นบอลเด็กมันๆแบบนี้นะครับผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ
จังหวะดีแล้วแต่มันออกขวาไม่ตรงกรอบ
นานาม PKP Sport แล้วก็ BEWZONE Channel นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นจังหวะผู้รักษาประตูของเจริญศิลป์
PKP Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะครับโดยพี่เอ PKP Sport นะครับ
เจริญราษฎร์เล่นสั้นๆใกล้ๆกับกองหลังมาพลิก
ก็ติดตามกันได้นะครับ เราจะมีให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ BEWZONE XPKP ครับ
ตัดขวาแทงไปนะครับออก ก็มาลุ้นกันครับว่าทีมจะเสมอหรือจะมีทีมแพ้ทีมชนะหรือไม่ สำหรับคู่ที่2ของสายบี
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมาตอนนี้เหลือ3นาทีสุดท้ายแล้วครับ
สูสีเหลือเกิน กองหลังโอ้ทะลุไปแล้ว
ไปแล้วเจไม่ยิงเคลียร์ทิ้งครับออก
โดนเบียดโอ้โห หมายเลข 5ตามเบียดได้ดีครับ หมายเลข3ไม่มีจังหวะยิง เป็นลูกเตะมุม
เดี๋ยวจบคู่นี้เจริญศิลป์รีบพักเลยนะครับเพราะว่า
ดูครับ ว่าจังหวะนี้ โด่งขึ้นไป
โอ้ย
อ้าวผ่านหน้าประตูไม่เข้า
แม่เกือบครับเกือบ
ผู้รักษาประตูนั้นออกมา
โอ้โห เกือบครับ
บอลไว้นะ แต่บอลยังไม่ผ่าน
เอาละครับเตะมุมต่อครับสำหรับ
เจริญศิลป์จะส่งหมายเลข 4 ลงสู่สนามแต่ตอนนี้เรามาดูลูก
เจริญศิลป์
เตะมุมกันก่อน
เตะมุมครับของเจริญศิลป์อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
มีการ
อ้าว
แย่งชิงตำแหน่ง
กรรมการก็ไปเตือนนะครับ
กรรมการต้องเตือนนะครับ
เรื่องตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งการยืนนะครับ
มีจังหวะกันเล็กน้อย
ต้องระวังครับ
ไม่เป็นไร
เรียนรู้กันไปครับเด็กๆครับ
มาดูลูกเตะมุมลูกนี้ครับจะยังไงโดเข้าตาประตูไม่มีใคร
เตะมุมครับ หยอดขึ้นมาโดนหวดไปต่อโมงเข้าไปครับเอาแย่งได้ครับเจริญราษฎร์ออกครับ
กลับไปที่โอ้โห
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามแมตช์ที่2ครับ
ต้อง สลับกันไปสลับกันมา
เหมืองแดงครับเจอกับแม่ลายนะครับคู่ต่อไปนะครับ
สกัดออกไปก่อน
จบจากคู่นี้ก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเรียกว่าตอนนี้ก็จะรันกันต่อแล้วนะครับ
ต้องชิงพื้นที่ชิงจังหวะกันนะครับ
รันกันต่อเนื่องไม่สะดุดอารมณ์ครับ
เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง พุ่งโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ครับยิง
พุ่งเต็มข้อเลยครับยิงเต็มข้อแต่เข้าตาข่ายนะครับเข้าหน้าต่างครับ
สุดยอด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแท็กติกของการเตะมุม
เข้าหน้าต่างนะครับไม่ได้คะแนนนะครับ
นะเผื่อได้โดนหน้าแข้งของใครก็อาจจะเข้าประตูไปได้
นี่ครับเอาวืดเล็กน้อยครับหวดเข้าไปครับ
ลุ้นขึ้นไปโด่งๆเจริญศิลป์เตะบอล
ลุยต่อครับนี่ครับ
ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเอาหมายเลข 9มีพื้นที่
ต่อบอลมาไปแล้วไปแล้วเปิดไปโอ้ยไม่ได
แต่บอล ไม่ได้จังหวะนะครับมีสวนเข้าไปก็ออกครับผม
้ครับ หวดไปทีหนึ่งก็ออกหลัง
ยังพอมีจังหวะให้ลุ้นทำประตูทั้งสองทีม แต่ยังไม่เข้ากรอบนะครับ
เอาละครับช่วงท้ายนะครับมาแล้วครับพิซซ่าครับมาแล้วพิซซ่า
เจริญศิลป์เปลี่ยนตัว
เบอร์4นะครับ
เตะขึ้นไป
ก็น่าจะคุ้นๆนะพิซซ่านะครับนี่ครับพิซซ่าครับเอาละครับ
หมายเลข 4 นะครับที่ลงสู่สนามได้สัมผัสบอลเป็นครั้งแรก
โอ้หรือว่าคู่นี้จะลงเอยด้วยการเสมอและแบ่งแต้มกันไปนะครับรายการนี้ต้องบอกว่าถ้าเสมอในเวลา
เป็นลูกทุ่ม
ในรอบแรกนี่จะเสมอแล้วก็แบ่งแต้มนะครับไม่มีการโดนจุดโทษแต่อย่างใดครับ
พลิกได้ไหมหมายเลข 3ได้ไหมโอ้ยอยู่คนเดียวไม่ไหวครับ เจอเข้าไป3-1
ออกครับ
ต้องฉีกตัวประกบยังไม่พอก็ต้องหาทางในการที่จะเลี้ยงบอลจี้เข้าหาประตูด้วย ซึ่งไม่ง่ายเลย
ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา จับบอล ลุยต่อออกครับ
โอ้โห
ทุ่มบอลมา นี่ครับ ไปต่อครับ ลองจริงไปก็รับบอลไม่ได้ หมดเวลา โอ้โห ก็เป็นว่า กินกันไม่ลงครับ ก็สรุปครับเจริญศิลป์ก็เสมอกับเจริญราษฎร์ไป0-0ครับ ก็แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ